เราเดินทางมาถึงส่วนที่สามแล้วค่ะพี่หนุ่ม
ครับน้องนิสลาฮะเขาบอกว่าแต่คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคิด
ค่ะ ทำไมอะคะ
แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ย
อือฮึ
ถ้าบอกว่าซื้อโปรแกรมไปเที่ยวจังหวัดกระบี่ปุ๊บเนี่ยเขาจะดูเลยว่าคุณจะไปทะเลแหวกหรือเปล่า อ้า
อ้าวแล้วยังไงอะ
ว
ทำไมอะสมมติถ้าเกิดเป็นคนไทย
เอ้า คนไทยก็ไม่ค่อยสนใจเขาเฉยๆ
อ๋อ
เนื่องจากว่าทะเลแหวกเนี่ยเราต้องคิดเลยนิสลา
อือฮึ
สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น
โดยธรรมชาติอีก
จะเห็น จะเห็นเฉพาะช่วงน้ำทะเลลงเท่านั้น
โดยธรรมชาติอีกนะคะคุณผู้ฟังอ่า
โดยธรรมชาติ น้องนิสลามันจะมีสามเกาะติดกันอยู่ตรงนั้นเลย
อือฮึอือฮึ
แต่เวลาน้ำทะเลเต็มเนี่ยคุณจะไปเกาะนั้นก็ไม่ได้คุณไปไม่ได้คุณต้องมีเรือเครื่องไป
อ่าใช่
คุณจะไปอีกเกาะหนึ่งคุณต้องมีเรือเครื่องไปอีกเกาะหนึ่งคุณต้องมีเรือเครื่องไป
ต้อง เรือเครื่องไป
แต่ เวลาเขาขายในในเรื่องของการเดินทางเนี่ย
แพ็กเกจ หรือว่าเป็นแพ็กเกจเป็นทริป
น้องชลา ชาวเรือเขาจะรู้ว่าคุณจะต้องไปกี่โมงของจังหวัดกระบี่เนี่ยไปถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยช่วงจังหวะที่น้ำลงพอดี
อ่า อ๋อ อ๋อ อือฮึ
พอน้ำลงปุ๊บเนี่ยสันทรายทั้งหมดเนี่ยมันจะเชื่อมกันสามเกาะเลย
อืม
แปลกไหมล่ะ
ค่ะ
เชื่อมกันคุณสามารถจะเดินไปในสามเกาะได้แล้วลงไปเล่น บริเวณที่มันเป็นแอ่งอะที่
ถามพี่หนุ่ม
ได้
ถามพี่หนุ่มนิดนึง
ได้
จริงๆแล้วสามเกาะเนี่ยมันจริงๆถ้าเกิดเราน้ำทะเลเต็มเนี่ยมันอยู่ห่างกันกันไหมคะ
อืม ครับ ก็ห่างกันมากอะห่างกันกันมันน่าจะถึงกิโลนึงคือเออขอไปอาจจะไม่ถึงแต่ประมาณสักห้าร้อยเมตรถึงเจ็ดร้อยเมตรอะ
อ๋อประมาณเป็นกี่ อ๋อก็คือถ้า
คือห่างกันเยอะอะ
เดินไปได้ก็เดินเดินไปได้ใช่ไหม
คือถ้าเผื่อในช่วงน้ำทะเลขึ้นมันเดินไม่ได้น้ำทะเลมัน
อ่าใช่ใช่อันนี้เข้าใจ
มันสูง แต่ว่าพอน้ำทะเลลงเนี่ยสันทรายไงนิสลา
อ๋อ อ่าอ่า
คือแปลกที่ว่าสันทรายเนี่ยมันมันขึ้นมาเหมือนเหมือนถนนเดินอะ
ไม่ตอนแรกคือเรายังไม่มีโอกาสได้ไปไงคือเราเห็นแต่ในรูปไม่รู้ว่าจริงๆแล้วความความยาวของระหว่างเกาะต่อเกาะอาจจะแบบคือเราเข้าใจไปเองสักเป็นกิโลหลายกิโลเขาอาจจะเออเดินไม่ไหวเดี๋ยวน้ำมาพอดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ๋อ
เออ ครับ เออ อืม เออ เออ ครับ เออ
ก็คือไม่ได้ไกลมากอ่าอ่า
ไม่ได้ไกลมากแต่เป็นสันทรายที่คือกั้นน่ะกั้นโดยโดยโดยที่ไม่ได้นัดหมายอ่ะ
อืม อืมอืม
แต่การกั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าด้านหนึ่งแห้งนิสลา
อ่าอ่าก็ยังมีน้ำอยู่ทั้งสองฝั่งแต่ตรงกลางอ่ะมีทราย
พอ มีน้ำอยู่ ทีนี้เนี่ยเออ ทีนี้เนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาชอบไปเล่นน้ำไอ้ตรงที่มันเหลือ
อืม
ในส่วนหนึ่งเมื่อเขาเล่นน้ำแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมานอนอาบแดด
ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งที่คนชอบถ่ายภาพเนี่ยเขาจะขึ้นไปที่เกาะเขาเรียกเกาะปอนะ
อืม
อันนั้นจะเป็นเกาะหนึ่งซึ่งมันจะสูงนิดนึง
ค่ะ
แล้วเมื่อถ่ายภาพลงมาปุ๊บเนี่ย จะสวยอ่ะ
อืม
บริเวณที่เขาเรียกกันว่าทะเลแหวกมหัศจรรย์สิ่งที่ธรรมชาติสร้างเนี่ยน้ำที่ขังอยู่บริเวณสันทรายที่กั้นแล้วเนี่ยเป็นน้ำสีเขียวมรกตเนี่ยนุสลาฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
มันหาชมยากอ่ะ
อืม
อันนี้พี่หนุ่มถึงบอกว่าถ้าเผื่อใครฟังเรื่องราวต่างๆของจังหวัดกระบี่ แล้วศึกษาให้ดีจะว่ากระบี่เนี่ยเป็นเมืองมหัศจรรย์ได้เลยเพราะว่าสิ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆส่วนใหญ่ธรรมชาติสร้างสรรค์
อืม ค่ะ
ให้เราได้ไปเยี่ยมไปเยือนไปสัมผัสเท่านั้นนุชลาฮะ
อืมค่ะ
เห็นไหมครับนี่คือเรื่องราวต่างๆที่เรานำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังของเราได้ฟังกันในวันนี้ครับ
อันนี้สวยแบบธรรมชาติเลยทีเดียว
อืม ถูกต้องฮะ
อ่ะพอจากตรงนี้แล้วเราจะไปไหนกันต่อพี่หนุ่ม
อืม ครับ เสร็จแล้วพอน้ำขึ้นปุ๊บเนี่ยครับในส่วนหนึ่งคุณกลับมา
ค่ะ
พออยู่ในตัวเมืองเอ่อจะมีอีกสองหาดเขาเรียกอ่าวพระนางหรือหาดพระนาง
ค่ะ
นะครับหรือบางคนเขาก็เรียกอ่าวนางเฉยๆ
อือฮึ
ก็จะเชื่อมไปกับหาดนพรัตน์
อืม
บริเวณนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงที่นักท่องเที่ยวที่เขาจะไม่ออกไปทะเลนิสลาเพราะว่าเขาจะมีชายหาดที่เขาสามารถที่จะไปอาบแดดได้
อืมค่ะ
เพราะว่าอาหาดตรงนี้เนี่ยจะไม่มีร่มเลยเหมือนเป็นวัฒนธรรมของเขาเลย
ค่ะ
นะนิสลาแต่ในส่วนในยามค่ำคืนก็จะคึกคักไปด้วยผู้คน
อือฮึ
เนื่องจากว่าเขาจะมีโรงแรมมีรีสอร์ทมีร้านอาหารฝรั่งชาวต่างชาติเขาจะมาเดินช้อปปิ้งคุยกันมั่งกินกาแฟมั่งแล้วก็มีสีสันในบรรยากาศของกลางคืนเหมือนคล้ายๆกับพัทยา
อ๋อค่ะ
เห็นไหม
อะฮะ
เห็นไหมเคยไปไหม
ไม่เคยอะ
ไม่เคยไป
<chuckles>
งั้นถ้าเคยถ้าไม่เคยไปต้องไปอันนี้ส่วนหนึ่งหรือในส่วนหนึ่งเนี่ยท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการขับขี่จักรยาน
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
เอ้า คุณขี่จักรยานนู่นเลยไปขึ้นไปได้เลยที่อุทยานเขาเรียกอุทยานเขาเบญจคีรี
อือฮึ
อุทยานเอ่อเขาเบญจคีรีเนี่ยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของต้น แม่น้ำ ของกระบี่แต่ว่าในส่วนหนึ่งเขาจะเป็นเป็นเส้นทางจักรยานนุสลา
ค่ะ ค่ะ
คุณสามารถจะขับขี่จักรยานเลาะเข้าไปได้ประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลเมตร
อือฮึ
แล้วคุณก็แวะพักเหนื่อยได้เพราะว่าเขาจะมีอุทยานให้คุณได้แวะนะครับอันนี้ส่วนเห็นไหมครับว่านั่งเรือขี่จักรยานพายเรือแคนู
ค่ะ
เที่ยวธรรมชาติพัก บ้านเรือนของชาวบ้าน
อือฮึ
อันนี้พักรีสอร์ทใหญ่ๆ
ค่ะ
เห็นไหมว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไหม
ใช่
อ้าวใช่แน่นอนนะครับอืม
อือฮึ นะคะก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่
ครับ
หลายคนยังนึกไม่ถึงว่าที่นี่มีกระบี่อยู่เอ่อที่ที่นี่คือกระบี่ด้วยเหมือนกันนะคะที่อยู่ในประเทศไทย
นึกไม่ถึง อืม ใช่ครับอืม ฮะ
ถ้าเกิดหมดจากตรงนี้แล้วเดินทางไปไหนต่อล่ะพี่หนุ่ม
เราก็ไปอีกที่หนึ่งเป็นที่สุดท้าย
อ่ะ ค่ะ
นั่นคือเกาะพีพี
อือฮึคือซึ่งหลายคนนัก
เออ
ท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศ
ถูกต้องฮะ
หวังว่าจะมีโอกาสได้เดินทางไปเกาะพีพี
ใช่ฮะเกาะพีพีนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าน้องศิลาจะเดินทางช้านิดหนึ่งแต่ว่า
อ่า ยังไงอะ
ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาก็ชอบไปพี่หนุ่มก็ไปมาสามครั้งที่เกาะพีพีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็แน่นอนว่าเมื่อไปถึงเกาะพีพีปุ๊บเนี่ยทุกคนแต่ฝรั่งที่เขาไปเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาไปเลยนะน้องศิลาเขาเตรียมตัวไปเลยเขาจะนุ่งแบบสั้นๆเลยฮะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าแน่นอนว่าเรือจอดปุ๊บเนี่ยหรือว่าคุณจะขึ้นเรือเนี่ยตอนช่วงขึ้นขึ้นเรือจากกระบี่เนี่ยแน่นอนว่าเรือเทียบท่าได้
ค่ะ
แต่ไปถึงที่เกาะพีพีปุ๊บเนี่ยน้องศิลาฮะน้องนิสลาใส่รองเท้าไว้น้องนิสลาก็ต้องถือ
อ่าใช่
เพราะว่าเรือไม่สามารถจะเทียบท่าได้เพราะว่าสันทรายนั้นจะอยู่ห่าง
อือฮึ ค่ะ
งั้นเขาก็ต้องหิ้วรองเท้าไป งั้นถ้าไปถ้าคุณจะเดินทางไปจังหวัดกระบี่เนี่ยแนะนำในเรื่องการแต่งตัวนุ่งนุ่งกางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดใส่หมวกมีเขาเรียกอะไรแว่นกันแดดอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าในช่วงจากทะเลไปเนี่ยแสงแดดจะจัดมาก
ค่ะ
แล้วรองเท้าที่เป็นรองเท้ายางจะดีมากเลยที่ผู้หญิงสามารถจะสวมใส่ได้แล้วคุณเดินได้โดยไม่ต้องถอด
อืม ค่ะ
นะครับพอไปถึงที่บริเวณของตัวเกาะพีพีปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของที่พักเรื่องของอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณจะเหมือนว่าคุณอยู่อีกโลกหนึ่ง
ยังไงอ่ะ
ของเออคือมันมันไม่ได้อยู่ในพื้นดินอ่ะคุณเดินไปได้คุณเห็นทะเลละ
อืมอืม
คุณมาอีกหน่อยคุณเห็นทะเลอีกแล้วพอมาอีกส่วนคุณเห็นทะเลอีกแล้วเห็นไหม
อ๋อ
คือทุกอย่างมันเป็นทะเลหมด
อืมเหมือนประมาณว่าคุณอยู่บนชายหาดที่น้ำมันลดลงว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหม
เห็นไหม อืม อ่ะใช่อ่านะครับเห็นไหมครับในส่วนหนึ่งนะแต่ในส่วนของฝรั่งเนี่ยเราจะเห็นเลยเราไปยืนตรงนั้นปุ๊บในช่วงที่เขาเดินทางกลับมาคือเขาจะไปตามเกาะ
อ่า
คือกระเอ่อพีพีเนี่ยจะมีสองเกาะซึ่งอยู่เชื่อมกัน
อืม
เกาะหนึ่งเนี่ยก็จะมีปะการังเยอะ
ค่ะ
ฝรั่งเขาจะไปอาบน้ำ
อ่า
ไปดำน้ำดูปะการัง
ค่ะ
แล้วก็จะกลับเข้ามา
อือฮึ
เราก็จะเห็นกันโอ้โหเดินกันนุ่งกางเกงขาสั้นขาสั้นเต็มไปหมดเลยส่วนคนไทยน้อยมาก
อืม
พี่หนุ่มไปสังเกตดูแล้วอ่ะคนไทยเนี่ย ไปเกาะพีพีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนิสลาสังเกตนะ
ทำไมคะ
อยากไปเห็นเท่านั้นเองว่า พีพีมันเป็นแบบไหน
อ๋อ
อยากเห็นว่าชาวต่างชาติทำไมเขาอยากมาเที่ยวกันที่นี่กันจริงๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันเป็นแบบไหนเท่านั้นเอง
อืม อือฮึ
เพราะพี่หนุ่มไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าอยากไปเล่นน้ำในทะเลไม่ได้เห็นว่าอยากไปดำน้ำดูปะการังเลยแต่เหมือนว่าอยากได้ไปเท่านั้นเอง
ค่ะ อ๋ออ่าอ๋ออ๋อนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เกาะพีพีนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะ
อืม ครับ ครับ
ช่วงหน้ามาเจอกัน แล้วก็คุยกันช่วงสุดท้ายของรายการค่ะพี่หนุ่ม